ตำซั่วสูตรโปกแก่มหานคร มื้อนี้สิสอนสูตรการตำบักหุ่งแซ่บครับผม บักพริกแห้งใส่ลงไป ใส่หลายแหน่จักหน่อยบักพริกเพราะว่า วันนี้เราตำเยอะ เดี๋ยวสิใส่ข้าวปุ้นอีก บักพริกสด แล้วก็ตำใส่น้ำตาลไปนำครับผม น้ำตาลตำซั่วผมจะใส่หวานหน่อยนิดนึง
ปลูกมาแล้วว่าแม่นนะ พีปลูกไปปลูกผงชูรส
ถ้าอาหารอันใดบ่ใส่ผงชูรสคือบ่กินครับ อันนี้คือผงชูรสครับ บ่ดราม่ากันดอกเนาะ บ่ได้กินนำนะ เบิ่งสากเป็นตาได้ตนบ่อ่ะซูมในครกหน่อยเจ๊ ตำให้มันแหลกๆครับตำให้มันแหลกๆต่อไป เกลือพวงสี่หน่วย บักนาวหน่วยหนึ่งครับแต่ว่าบีบสองเตียงพอ เดี๋ยวมันสิส้มแฮงน้ำปลาทิพรส อย่าใส่หลายครับ ปลาแดก คือบ่มีฝาแดง ทำฝาแดงนี่มันสินัว ขึ้นมากกว่านี้ ใส่สองช้อนชา ลิ้นชา อืม ยั่วยั่ว ยั่วให้มันเข้ากัน ยั่วมันเข้ากันแล้ว เส้นมะละกอ ผักกระถินหรือว่าผักเกษตรผู้ลางคนเพิ่นเอิ้นผักเกษตรแล้วก็หน่อไม้ครับ หวดมันลงไป ปุ้นสาว จริงๆผมมักกินตำซั่วหลายกว่า ตำธรรมดาเพราะว่ามักกินเส้น อืม เบิ่งหน้าตา เป็นตาแซ่บบ่เอา แต่ว่าครกนี้อาจสิเผ็ดแหน่จักหน่อย แต่ว่าสากสากบ่ค่อยประทับใจปานใดว่ะ สากน้อยแรง ปรุงรอบเดียวครับแล้ว ปรุงรอบเดียวคือแซ่บ ตำให้รู้ว่าตำ จริงๆตำซั่วนี่ต้องมีผักกาดดอง แต่ว่าเราบ่มี
ไปลงไปเลยลงไป ลงไปไปนอนข้างนอก
แต่ ถั่วงอก ใส่ถั่วงอกลงไป อืมเห็นบ่ ซิมให้เบิ่งบัดนี้ อันนี้มะระขี้นก อืม อ่า อืม รอบเดียวจบไม่ต้องปรุงเพิ่ม